ก็บอกว่าเป็นคนที่เป็น risk taking ค่ะ ชอบอะไรคะ รู้ว่า แต่คงแหมได้ทุกคนเลยทีเดียวนะคะ ชอบความเสี่ยงนั่นเองค่ะ ใครบ้างคะ type T ใครเป็นบ้างคะ ใครชอบดูหนังผีบ้างคะ ยกมือค่ะ แล้วชอบความเสี่ยงเสี่ยงนี้ไหมชอบอะไรเสี่ยงเสี่ยงไหมชอบใช่ไหมแปลว่าหนู type T เหมือนกันนะ อะไรก็ตามที่ตื่นเต้นเร้าใจนะคะ ชอบแบบนั้นนะคะ ดังนั้นโรสตอบว่า oh yes ใช่เลยเพื่อนฉันเป็นอย่างนั้นแหละ oh yes และอะไรบ้างคะที่ดูเสี่ยงเสี่ยงในข้อ สิบ ค่ะ หนูว่าอะไรเสี่ยงคะ ระหว่างดูทีวี เด็กคะดูทีวีดูเสี่ยงไหมคะ เสี่ยงจะแบบว่าเสี่ยงอะไรดีคะ playing chess หรือ pleased with everything อ่ะ อันไหนดูเสี่ยงสุดคะ เก่งมาก hang glider หรือ hang gliding คืออะไรคะ เครื่องอะไร เครื่องร่อนค่ะ เครื่องร่อนค่ะถ้าคนที่ไม่รู้นะ ลอง search ดูนะคะ เครื่องร่อนเนี่ยนะ มันคือการแบบว่าวิ่งลงจากหน้าผา โดยใช้ไอเนี่ย เครื่องเนี้ย เด็กเงยหน้า เครื่องร่อนไม่มีมอเตอร์นะคะ เป็นแค่แบบเหมือนมีปีกกับเหมือนว่าวเลยเงี้ย แกมันน่ากลัวมาก พี่เคยเห็นคนเล่นที่ภูเก็ตค่ะ คือแต่ว่ามันก็ตกลงทะเลอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีแบบชงชุงชูชีพอะไรเงี้ยแต่ดูน่ากลัวมากเลยอะไม่กล้าค่ะ ไม่ไหวค่ะ อันนั้นน่ะนะคะ น่ากลัวเลยทีเดียวนะคะ เด็กๆขาใครบอกได้บ้างคะว่า playing chess คืออะไรคะ playing chess เออ เก่งมากหมากรุกนะ หนูว่าหมากรุกดูเสี่ยงไหมคะ เสี่ยงยังไง เสี่ยงจะแพ้นะคะ เสี่ยงจะแพ้หรือเสี่ยงจะชนะนะคะนะ pleased with everything นะคะยินดีกับทุกสิ่ง ยินดีกับทุกอย่างนะคะ ก็ไม่ใช่ ตอบข้อ สอง นั่นเองค่ะนะคะ อันนี้คือ short conversation ค่ะ